ทีแรกคิดว่านะ มีเมนูมาใหม่
บอสอ่ะ เขาฝากฝังสแน็คไว้กับพี่ฟ้า ให้ช่วยดูน้องหน่อยช่วยดันน้องหน่อยนะ เดี๋ยวต้องไปคอนเสิร์ตด้วยกันอีกหลายที่ น้องเพิ่งทำเพลงใหม่ออกมา เพราะฉะนั้นอะ เวลาที่มีโมเมนต์อะไรก็ตามมีลูกมีอะไรเงี้ยอย่าคิดเยอะ ฝากฝังเป็นไง <laughs> บอสฝากฝังเมื่อคืนเป็นไงล่ะ <laughs> ไอ้แน็กบอกไม่ได้เลยกู
อยากให้มีจังหวัดจ้างอีกอะ
เออจ้างอีกได้นะ
แสดงกับพี่ฟ้าเนี่ย
มีไง
<laughs> อย่า พอแล้ว ตับพัง อ๋อหมอบอกปอดไม่โอเคปอดโอเคแล้วนะคะดีขึ้นมากเลยแต่ว่าตอนนี้ <laughs> ตับพัง
นี่ไง ชุมพรไหมล่ะชุมพรพิจิตร
ไม่ไลฟ์เมื่อกี้ ที่มันขีดอะเพราะว่า หมอก็โทรเข้ามีสายเข้า หมอโทรมาตามเมื่อกี้ ก็เลยตัดไป
วันนี้วันที่เท่าไหร่ ต้องจ่ายค่าคอนโดแล้วนี่หว่า
ละนอง ละนองอะเออใช่ ละนองเมื่อไหร่
แล้วนอนวันที่สี่
สี่ไหน
ธันวา
โอ้โหอีกนาน นานเลย แล้วดูบินมาจากแม่ห้องอุ๊ย
เหรอ หลุดอีกแล้ว
อยากกินอีกอะ
เอาแก
ทำไม
หลุดพูดชื่อ ไม่ได้ยิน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  ฟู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  เขาถึงไม่ค่อยอยากจะบอกอะไร ซะแล้วอ่ะ <laughs> บอสบอกว่ามี
ใส่เป็นสีส้ม
มีอะไรไม่อยากไอ้นี่แล้วเพราะหลุดตลอด
ใช่ไงที่แบบมีปัญหา
จะมีเหรอ
หมี
มันสีนี้ปะ ไม่ว่าสีไหน
ฮ่องกงเอ้า
สีนี้
เนาะ
ทำไมจะใส่แบบนี้หรอ
คุณ
ไม่ใส่แบบนี้หรอ
เขาใส่ลายเสือ
ทุกคนอย่าลืมกดตะกร้าชำระเงินนะเมื่อกี้มันขึ้นเตือนพี่ฟ้าว่า
แล้วแม่คิดดูว่าไปร้านชานมแล้วต้องใส่ลายเสือก็เป็นแม่พึ่งปะ ก็เลยแต่งอะไรให้มันดูแบบชิคๆน่ารักน่ารัก
แป๊บนึงนะ มันขึ้นเตือนพี่ฟ้าว่าไม่ได้โปรโมทสินค้ากดตะกร้าชำระเงินกันได้นะคะที่ปักอยู่นี้คือชาเขียวชาลอตคุมหิวอิ่มนานแล้วก็อร่อยกินง่าย
อันล่างนะ
เอาอันบนได้ไหม
เออเอามาสองอันก่อน
เออมาสองอันก่อน
ฮัลโหลครับ
ไม่ห้างไม่ห้าง <laughs>
จ้า
เกลียด บางคนไม่ชอบแต่ก็ตามมาดูมันไม่เป็นสัจธรรมเลยค่ะเอาจริงนะ
อ่ะพูดได้เลย หนูอยากได้โปรโมชั่นที่มันมาพร้อมกับ
ไอ้คนที่บอกว่าไม่ชอบลึกๆแล้วชอบเชื่อพี่ฟ้าเหอะ
สิบห้า Pro Max ได้ไหม
ที่พิมพ์พิมพ์มาแบบว่าไม่ค่อยจะน่ารักเนี่ยจริงๆเราชอบ จริงๆเราคือแบบตามติดชีวิตพี่ฟ้ายิ่งกว่าทุกคนอีกนะเนี่ยเชื่อปะ <coughs> ในแปดพันแปดเนี่ย
ใช่หนูอาจจะไปซื้อแต่หนูจะ
อย่าปฏิเสธหัวใจตัวเองว่าชอบเรา
เปลี่ยนแพ็กเกจพร้อมไปซื้อดีกว่าเพราะถ้าหนูเปลี่ยนตอนนี้มันก็พอไปซื้อแล้วมันก็ต้องอัพแพ็กเกจใหม่
ไม่งั้นเธอไม่ มาตามติดชีวิตเราขนาดนี้หรอก
ถูกไหมครับ
เอาคิว อาร์โค้ดไหมเดี๋ยวให้เข้าด้อม
เร็วๆนี้เลยค่ะ
บาร์โค้ดหรือว่า คิว อาร์โค้ดวะฉันพูดถูกปะ อาจารย์ บาร์ คิวอาร์โค้ดถูกแล้ว
คิวอาร์โค้ดถูกแล้วใช่
แต่มาแหมชอบเราก็บอก อย่ามาปฏิเสธหัวใจตัวเอง
ครับ
อย่างเงี้ยไม่มาตามเสียเวลานั่ง
ครับได้ครับ
คนเราเวลาจะคอมเมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งอะมันต้องเสียเวลาในการพิมพ์เข้าใจปะ
ได้ครับแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีโปรโมชั่นที่จะซื้อของเครื่องได้
เธอเสียเวลาให้เราขนาดเนี้ยเราต้องสำคัญกับชีวิตเธอมากๆนะเว้ยเอาจริง
โทรมาใหม่ โอเค
เธอชอบเราจบ อย่าลืมกดตะกร้าชำระเงินกันด้วยนะครับ ขายจิ้นเนาะ
หนูต้องพวกทองด้วยปะ
จิ้นมันย่อมาจากอะไร อาจารย์ภาษาอังกฤษอะ
Imagine ไง
imagine
อิมเมอร์
Imagine
Imagine
ime
Imagine คือการแบบจินตนาการ
เข้าใจคำว่า imagine ไหมมันคือจินตนาการเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
แม่
มันแล้วแต่บุคคลนั้นๆ
หนู ไป
ถ้าเขาไม่อินถ้าเขาไม่ชอบเขาก็ไม่จิ้น
พวกเขาตัวมาแคปไปให้คุณก็ไป
จิ้นมันอยู่ที่ตัวบุคคลอยู่ที่ตัวแฟนคลับไม่ได้อยู่ที่ตัวพี่ฟ้า
เนี่ยแบรนด์เสือเสือพ่นไฟมันจะ
เพราะฉะนั้น ไปศึกษามาใหม่แล้วค่อยมาพิมพ์
เยอะ
โอเคไหม
ส้ม
ไปศึกษามาก่อน
แต่หมีก็
มันจิ้มจิ้มหรือจิ้น
จิน
จิน
อิเมจ อิเมจินอิเมจ
Image คือจินตนาการ
ใช่เขาทำอะไรพี่ฟ้าไม่ได้ละพี่ฟ้าอยู่ในจุดที่ มันมันไม่ใช่สตรองนี่แต่ว่ามันสามารถที่จะ
เหม็นเห็นปะ
ไม่รู้ว่ามันจะจะโกรธไปทำไมอ่ะ จิ้นจิ้นไม่ใช่จิ้มเออมันปลงใช่ มันปลงไปแล้วอ่ะ ถือว่าจิ้ม
ถ้าหนูเป็นผู้ชายคนนี้แล้วเป็นแฟนชนีนี้หนูเลิกนะ
ไปมาเถอะ
ทำไมอ่ะ
การที่เอาหมาขึ้นมานั่งบนเก้าอี้แล้ว
ต้องไปเข้าไปศึกษา
คือไม่ได้เลย
คำว่าจิ้นมาใหม่
แม่งกินนี้ด้วย
ชอบ
แต่จริงๆแล้วคืออิงซัน
ตอนแรกคิดว่า
ฉันเกลียดคลิปคนที่นางซันอุ้มฉันลงจากเวทีแล้วคนเอาไปใส่เพลงไอ้เนี่ย ทิ้งลูกไม่ใช่สายเลือดในอก
ออกแฟนคลับใส่เหรอไม่ใช่จะใส่
แฟนคลับ
แล้ววันนี้เกียวคือไม่เล่นกับหนูแล้วนะ
คือไม่ไม่อยากเข้าไอ้นี่เลย
จะไม่ยุ่งกับหนูแล้วนะ
TikTok เพราะว่าเลื่อนไปเจอแต่คลิปเมื่อคืนโอ้โห งามไส้ ทุกคนอย่าลืมกดตะกร้าชำระเงินหน่อยดูซิ
วันนี้กลับเร็วดีกว่าเพราะจะไปขายของซะหน่อย หาอะไรสักถูก
ช่วยหน่อย
เงินเดือนก็เพิ่งออก ไม่ช่วยซื้อหน่อยไง
ไม่ไหวอิ่ม อิ่มจริงไม่อิ่มก็คือเรา
ฉันคิดว่ามันอร่อยเหมือนกัน
แล้วหวยออกมาได้ยังไงวะสองศูนย์สองน่าเกลียดมาก
แล้วกินปุ๊บ
ไม่อร่อย
เธอ
มันมีชีส
หวยมันเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างเลยอะ
อย่าพูด
<laughs> ซื้อห้าห้ามันออกหกหก
แล้วเมื่อคืน จีจี
ทำไมวะ
คารี
ถูกหวยกินใช่ไหม ไม่มีเธอรู้ไหมไม่มีใครเอาฉันลงนอกจากเธอนะ
ทำไมอะ
<laughs> คือเมื่อวานไงมึงเอาลงมาจากเวทีอ่ะ ช่วยอิงอิงซื้อหน่อยได้ไหม
เมื่อวานเหมือนฉันจะแป๊กนิดนึงแต่ฉันไม่แป๊ก
เข้าใจว่าอาจจะถูกหวยกิน
ไม่เป็นไรนะเหลือ
ไม่เป็นไรนะ
แต่
ใช่เดี๋ยวพาไปนะ
เอาชาเขียวไปกิน อุดหนุนน้องสาวหน่อยเมื่อกี้น้องสาวมาเปย์
อีนี่มันต้องปล่อย ไปตามธรรมชาติ
อย่าพูดช้ำใจเออ
รถติดไงเมื่อคืนอ่ะจะเอามาหา
แล้วเป็นงวดที่ซื้อเยอะที่สุดเลยอะเมื่อวานอะ มั่นใจจัดแปดสามเก้ามาแน่
ไม่กลัวเลยเหรอ
อิงแน็กลอดเจ้าแม่ ฉันให้พูดเอ่อคนละตัวเลขที่ชอบ ไม่มาเลยสักตัว <laughs> อย่าหาให้แฟนคลับบอกว่าไหนบอกว่าจะให้โชคเอาตังไปซื้อบัตรไปเวียดนาม สรุปหนักกว่าเดิม
ฉันเกือบถูกแล้ว
ไม่มีใครไปแล้วนะเวียดนามอะไม่มีตังค์
ฉันเกือบถูกแล้ว เกือบมาสองวันแล้วไง
โอ้ยยังเหลืองวดวันที่สิบหกอีกอ่านะตามนะตาม
ได้เงินสิบหกยี่สิบสามยี่สิบสี่บิน
หกหกมาโอเค หกหกก็คือไม่ได้ให้แต่ว่าเป็นปีหกหก เฮ้ย
หวยมันต้องออกเบิ้ลอยู่แล้วเป็นวันอาทิตย์
เหนื่อยวะ มันไม่มีอะไรทำให้เราเซ็งได้เท่ากับการไม่ถูกหวยนะเว้ยจริง รักใครแล้วก็รักฝังใจ
ฮัลโหลจ้า คอนโดหนูก็ได้ค่ะ
บอสให้แม่น
พี่จริงๆอ่ะมันเป็นสีส้มปะจ๊ะ
บอสถูกเยอะด้วยแหละเมื่อวานอะอยากบอกเฮ้ยพูดแล้วมันเหนื่อยเหนื่อยจริง
ใช่แต่ว่าหนู เอาสองอันเลยกันแล้วแล้วกันเนาะเพราะว่าเคยใส่ไป สามปีโอเค
ใช่เขาถูกสองศูนย์น่ะถูกเยอะด้วยบอสอะเมื่อวานอะฉันก็ปวดหัวนะแฟนคลับถูกหกหกเพราะว่าฉันเขียนหนึ่งตุลาหกหกเพราะสอยังเอาไปเล่นน่ะ
ก็ถูก
แต่แต่ก็ถูกไงหกหก
หมอยังไม่เรียกเราเหรอ
ฮะ
หมอยังไม่เรียกเหรอ
ยังเมื่อกี้โทรมาถามเรื่องยาเฉย
อุ้ย
ปอดเป็นยังไงบ้างดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ว่าวันนี้พี่ฟ้าต้องมาเช็คค่าตับ
ดี
มาเช็คเลือดเพราะว่ายาที่กินก็ค่อนข้างที่จะแรงมากๆซึ่งมันก็เวลาเรากินยาเยอะๆมันก็จะส่งผลต่อตับอยู่แล้วในการทำงานของตับ
ไป พี่ว่าฉันอ้วน
โอ้ยกูเมื่อวานก็กินแอลกอฮอล์ฉ่ำไม่ดีนะทุกคนถือเป็นตัวอย่างที่ไม่น่ารักห้ามทำตามนะคะไม่สนับสนุนให้ดื่มแอลกอฮอล์
ชุดเมื่อวานเลิกใส่เลย
แต่อย่างพี่ฟ้าชีวิตจริงมันขมไงมันขมกว่าแอลกอฮอล์เยอะ
ชุดที่เราใส่เมื่อคืน โอ้โหใส่เลยแปะตลอดเลยคราวที่เราใส่เสื้อตัวนี้ก็แปะแล้วเช้าตื่นมาหนูตกใจมากอะพี่ฟ้าเมื่อเช้าอะ
ใช่ไหม
เสื้อหนูแดง
เมื่อเช้าตื่นมาอันดับแรกคือหยิบโทรศัพท์ดูก่อน
เมื่อเช้าตื่นมาเสื้อแดงอะ
ว่าอย่าบอกนะเพราะว่าจำไม่ได้เลยดูก่อนเพราะว่าหลังจากลงเวทีมาจำอะไรไม่ได้เลย
แต่ชอบสุดคือบอสอะเราไปเรียกอิงฟ้ามาจิบจิบกันพอหันไปทีแปะหมด
เต็ม ติ๊กต็อก พี่ฟ้ากินไวน์กับหอยนางรมไม่ได้กินแล้วแบบตรงเนี้ยคือร้อนแดงแพ้บ้างไม่รู้
알주는 못 본 지 오래돼서 못 어떤 재밌는 게 있을까? 우리보다 재밌을까?
ตอนนี้เกียวไม่ไม่ไม่ขอคุยด้วย
รักใครแล้วก็
มันจะมันไม่เล่นกับฉันเลยสักวันสองวัน
รักฝังใจรักเธอไป
ไม่เห็นปะล่ะพอหนูหันมาเรียกชื่อมันอะมันรู้เลยว่าหนูต้องตีมันแน่
แล้วทั้งใจ เห็นแล้วทวิตเมื่อคืนอะ
ๆเราจะไปหายายฟ้าเลย
มันแย่มาก
อุ้ยมันไปหาเยอะปอเลยนะ
어제
ใช่มันรู้ว่าหนูต้องตีมันแน่
근데 그 거리에서
ชาบอกพี่ฟ้ากินไวน์กับหอยนางรมน่ากลัว
비키니 는 애들 너무 많이 떠가지고 다 먹 고
แต่ไม่ผู้หญิงก็ไม่ได้ไง
คือหอยนางรมมันมีส่วนผสมเขาไม่ใช่ส่วนผสมเขาเรียกว่ามันมีสรรพคุณที่ทำให้เหมือนแบบว่าผู้ชายอ่ะเขาจะมีความแบบ ฮึกเหิมนิดนึง เนาะเขาเรียกอะไร ใช้คำศัพท์ให้มันดูน่ารัก เอ่อแบบ ตรงนั้นอะคือเหิม
เพิ่มสมรรถภาพ
อ่าแต่ของผู้หญิงอะมันไม่น่าไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่เวลา พี่ฟ้ากินอะมันจะแดงหูจะแดงคอจะแดง อืมน่าจะแพ้ด้วยแหละประเด็นมี ตอนที่ไป อะไรวะที่ไปไปต่างจังหวัดอะแล้วกิน มันแดงจนเด็กเสิร์ฟอะต้องเอาผ้าเย็นอะมาประคบแบบมันมันมันน่ากลัวมากมันตอนนั้นน่าจะกินไปประมาณเกือบยี่สิบตัวได้
ผมคุยโทรศัพท์กัน
ปกติเขาคนเขาจะกินกันแบบไม่ได้ไม่มันกินเยอะไม่ดีไง
เป็นไรยะ อะไร
ก็กินซะ
งานอะไรเนี่ยรีบชี้แจงสิ
ยี่สิบกว่าตัวแล้วมันก็เลยแบบเด็ก
มันมีใครมันต้องวุ่นวาย
เด็กเสิร์ฟพนักงานต้องเอาผ้าเย็นมาประคบแบบสามสองสามชั้นอะประกบเพราะว่ามันร้อนมากน่ากลัวสุดๆก็เลยเข็ดเลย
ติดโทรศัพท์
เยอะไป รักใครแล้วก็รักฝังใจ แต่มันอร่อยไงทุกคน อ่านไม่ทันคอมเมนต์ไวมาก แล้ววันนี้มันอะไรอ่ะวันธรรมดาปะ ทำงานหรือเสาร์อาทิตย์
แป๊บนึงนะ
ไม่ไปทำงานกันหรอทุกคนปกติเวลาพี่ฟ้าไลฟ์ช่วงแบบเที่ยงเที่ยงบ่ายๆคนดูจะไม่ได้เยอะมากทำไมวันนี้คนเข้ามาดูเยอะ วันจันทร์ลาออกโอเค ถ้าอยู่กับพี่ไม่ต้องทำงานจะให้อยู่เฉยๆเลยดูซิว่าเราจะเอาอะไรกินกัน เขาไม่ได้ปั่นน้ำทุกคน เขาเจาะเพดานหรือเจาะฝ้า อยู่โรงพยาบาลทุกคนตอนนี้พี่ฟ้าอยู่โรงพยาบาล รอผลเลือดอยู่
จีจีอ่ะ จีอ่ะ
เมื่อวานเลยไม่รู้เลยว่าสแน็คกลับยังไง
โนตกับกับโนต
นดนดพากลับเหรออ่ะแล้วนดไม่เมา
เมาแต่ว่า
ได้อยู่
น่าจะเรียกยูดิ
อ่า ตลกว่ะ <laughs> นึกภาพ เกาะถังขยะ Say hi inter fan ด้วยนะคะ เอ็นดูมากๆเลย เข้ามาดูแต่ก็ไม่รู้พี่ฟ้าพูดอะไร
คือเบิกไม่ได้ละ
เมื่อย
ตอบเจอ
รักเธอไปแล้วทั้งใจ
ตี เย็น โทรมาหาเธอปะ โทรสายรักทอดสิ ฮัลโหลพี่ต่อ
เธอต้องห่างไกล เธอชอบนดเหรอ มีคนบอกว่าเธอเป็นคู่จิ้นใหม่
บ้าบอก
ดูตาดิ <laughs> แย่มาก ตาบวมปริบ คู่ใหม่มาแรง จับจิ้นหมด โอ้ยปวดหัวว่ะ ใช่ตาตุ่น เธอต้องห่างไกลใจ เดือนนี้มีข่าวดีเยอะแยะมากมาย รอติดตาม รอติดตามสดับรับฟังกันนะทุกคน จริงๆมี เอ่อ พรีเซนเตอร์แบรนด์ใหญ่ที่ต่อสัญญาด้วย อันนี้ถือเป็นข่าวดีสุดๆ ดีใจมากๆเลยเวลาที่แบบ มีสินค้าแบรนด์ไหนที่เขาต่อสัญญากับเรา ตอนนี้มีต่อมากกว่า คุณนกอ่ะ เขาโทรมาแล้วอ่ะ มากกว่า สองตัวนะตอนนี้ เท่าที่ทราบ เป็นแบรนด์ใหญ่ทั้งคู่เลย แล้วต่อในที่นี้ก็ต่อโหดด้วย ชื่นชมใน แล้วก็ภูมิใจในตัวแฟนคลับด้วยนะคะ ที่แบบว่ามีงานอะไรก็คือช่วยกันเทรนช่ำช่วยกันแบบโปรโมทช่วยกันทำทุกอย่าง ซึ่ง ขอบคุณมากๆจริงๆเนาะขอบคุณแบบ คือถ้าไม่มีกำลังใจหรือเขาเรียกว่า กองทัพหลังบ้านมันก็ มันก็ไม่ได้ปังขนาดนี้ อยากให้แบบว่าทุกคนภูมิใจในตัวเองกันด้วย สู้มากๆนะอยากจะบอกว่าสู้มากๆ ไม่ว่างานอะไรก็ตามที่เข้ามา คือไม่มีอะไรที่อยากจะตอบแทนแฟนคลับนอกเหนือจากแบบความภูมิใจอ่ะ อยากให้ภูมิใจ อยากให้ ไม่อายใครอ่ะ เวลาที่แบบว่ามีเราเป็นศิลปินคนโปรด มีเราเป็นเมนอะไรอย่างเงี้ยแบบ จะตั้งใจพัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆ มีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนได้ได้ติดตาม รักนะ
พี่ฟ้า
แต่ว่าช่วงนี้มันก็จะ
เดี๋ยว
จะ
เดี๋ยว
จะช่ำอยู่นะ เพราะว่า มัน อ๋อ ทุกคนฝากติดตามย้อนหลังอันนี้ด้วย รายการอิงฟ้ามหานะเธอนะคะ อี พี ล่าสุด อี พี สิบสอง ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสาม อี พี ยังเหลืออีกหนึ่ง อี พี เอ่อ ข่าวดีก็คือเราจะมี อิงฟ้ามหานะเธอ ซีซั่นสอง ต่อ ก็ต้องขอบคุณพี่วูดดี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะได้ถ่ายกันเมื่อไหร่นั้นก็ต้องรอดูว่าซีซั่นสองจะมาตอนไหน แต่ว่ารูปแบบรายการจะเปลี่ยนไป แรงขึ้น แซ่บขึ้น ม่วนขึ้น แล้วก็พี่วูดดี้โพสต์ไปแล้วก็คืองานเหมือนเป็นแบบว่ามาพูดคุย ซึ่งจะมีชาลอตด้วย อิงฟ้าชาลอต สำหรับเหมือนเป็นทอล์กโชว์ ให้ทุกคนรอติดตามดูด้วยนะคะ ว่าเราจะไปพูดคุยกันเรื่องอะไร แชร์มุมมองความคิดเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ย ต้องไปแล้วนะทุกคน เมื่อกี้เขาโทรมาตามแล้ว Have a good day guys. Thank you for give love everything. ขอบคุณสำหรับของขวัญ ขอบคุณสำหรับ เอ่อ
ฮัลโหล
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ
เอ่อ ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อสินค้าทุกออเดอร์ด้วยนะคะ
ได้ครับ
รู้ว่าแบบตอนนี้ทุกคนน่าจะแห้งกรอบกันอยู่พอสมควร แต่ว่า เอาเท่าที่ไหวนะจ๊ะ พี่ฟ้าก็แซวไปงั้นแหละ รักทุกคนมากๆนะคะ ตารางงานสามารถติดตามได้ที่ เอ่อ บ้านหลักพี่ฟ้านะคะ โพสต์เลย แล้วน่าจะลงอยู่ว่าแบบ เดือนนี้เราจะได้เจอกันน้อย ส่วนมากจะเป็นงานซีเคร็ตแล้วก็เป็นงานที่แบบ แฟนคลับไม่ได้ไม่ได้ไปหาได้ แต่ก็อยากให้รู้ว่า คิดถึงตลอด นะคะ บาย